มาเบิ่งสูตรการซุปบักแตบครับ <laughs> นี่บักแตบเฮาพี่น้อง บักแตบเนี่ย แตบมันเป็นลักษณะคือบักถั่วนี่แหละครับผม แตบ แต่คนอีสานเขาเอิ้นบักแตบ เวลาเฮาซุปนี่เฮาก็ไปต้มให้มันเปื่อยแล้วเฮาก็มาสีกข้าง สีกดูกข้างมันออกพร้อมเด้อพี่น้อง แตบเนี่ย แตบ ซุปแตบครับ คลิปนี้พามากินกับข้าวบ้านๆ ครับ มีพริกป่น มีหอมรวมพี่น้อง แล้วก็ขาดบ่ได้กับแป้งนัว แซ่บอีหลี ใส่แป้งนัวหลายๆ <laughs> ซุปบักแตบเด้อพี่น้อง ซุปบักแตบ คนอีสาน ข้าวคนอีสานพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มาเบิ่งสูตรการซุปบักแตบครับผม ใส่บักแตบลงไปเลยพี่น้อง ใส่แตบลงไปเลยพี่น้อง แตบปลูกข้างบ้านก็ขึ้น ปลูกข้างบ้าน เป็นพืชเพีย หรือเป็นพืชรั่ว ใส่ไป ใส่หลายๆ มันจั่งกิน ซุปบักแตบเด้อพี่น้อง ซุปบักแตบ ใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาแดกเด้อพี่น้อง ซุปบักแตบ ใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาแดก ซุปบักแตบ กับข้าวคนอีสานพี่น้องเอ้ย เด้อมาเด้อ มาเบิ่งสูตรการซุปบักแตบครับ เอาตำเลย ถ้าเว้าเรื่องบักแตบ คนอีสานก็คือสิเข้าใจอยู่ดอกครับพี่น้อง ตำให้ละเอียดเด้อพี่น้อง ซุปบักแตบ แล้วเราค่อยมาปรุงรสกัน แตบก็เป็นลักษณะคือบักถั่วนี่ แต่ว่ามันบ่แม่นบักถั่วเด้อพี่น้อง มันบ่แม่นบักถั่ว ตำ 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 แล้วเราก็ตำ กล้องอาจจะสั่นหน่อยเด้อพี่น้อง จับกล้องมือหนึ่ง ตำมือหนึ่ง ซุปบักแตบ ซุปบักแตบพี่น้อง หากินยากเลยพี่น้อง ซุปบักแตบ ขึ้นยาก มันจะมีแต่หน้าหนาวนี่ล่ะ ตำให้ละเอียดเด้อพี่น้อง อุ้ย ครกมันแตกอยู่บัดนี้ ซุปบักแตบเลยพี่น้อง เอามา มา ใส่เครื่องปรุงเลยพี่น้อง นี่ขั้นตอนแบบนี้เนี่ย กับข้าวของคนอีสานเลยพี่น้อง ซุปบักแตบ เดี๋ยวมาเด้อ เบิ่งสูตรการปรุงซุปบักแตบเด้อพี่น้อง แรกเฮาก็ใส่น้ำปลาร้าน้ำปลาแดกก่อนครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย น้ำปลาแดกขาดบ่ได้ ซุปบักแปบ โอ้ย <laughs> ลงหลายพี่น้อง บัดทีนี้ บ่เค็มซะติ แซ่บคักแซ่บแน่เนาะบัดนี้ แป้งนัวพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย ชูรส ใส่หลายๆ โลด มันแซ่บคัก แล้วเราก็ตำ คนๆ ให้เข้ากันพี่น้อง สงสัยบ่ได้ใส่น้ำปลายากพี่น้อง ดูท่าแล้ว เพราะว่าปลาแดกมันลงหลายโพด มันสิเค็มแล้วล่ะเบิ่งทรง เดี๋ยวเฮารอใส่หอมรวมครับ ซอยหอมรวมก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมาเอาหอมรวมมาใส่กัน แล้วก็ปิดท้ายด้วยพริกป่นพี่น้อง แล้วพี่น้อง อ่ะ ใส่หอมรวมลงไป ใส่หลายหอมหลาย ใส่น้อยหอมน้อย หอมรวมพี่น้อง บักแปบเด้อพี่น้อง แล้วเฮาก็ตำ คนไทยเคยกินบ่ ดูท่าบ่เคยกินซุปบักแปบ ตำให้เข้ากันดีๆ พี่น้อง มันยังแซ่บคัก เดี๋ยวหาซิมก่อนพี่น้อง หาช้อนมาซิมก่อน ช้อนข่อยอยู่ไสเนาะ บัดนี้เนาะ ขอเวลาไปเอาช้อนแป๊บนึงพี่น้อง ช้อนมาแล้วพี่น้อง สูตรแก๊ส อีกหน่อยหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวใส่น้ำปลา น้ำปลาเพิ่มสักหน่อยหนึ่ง น้ำปลาหน่อยหนึ่ง พริกป่นบ่ทันใส่เด้อพี่น้อง แบ่งไว้ให้แม่ข่อยก่อน แม่ข่อยเพิ่นกินพริกบ่ได้ เดี๋ยวเราค่อยมาเบิ่งกันใส่พริกป่น โอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บแซ่บ เสร็จแล้วพี่น้อง เอามาใส่พริกป่นกันเนาะ เอาพริกป่นลงไป ขาดพริกมันบ่แซ่บเด้อพี่น้อง งาน ใส่หลายเผ็ด โอ้โห ซุปบักแปบสูตรเด็ดพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ คน ซุปบักแปบเด้อพี่น้องนี่ สูตรบ้านข่อยเด้อ <laughs> สูตรเด็ด สูตรเด็ดพี่น้อง ซุปบักแปบพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ เคยกินบ่เนาะคนไทยเนี่ย ใส่หอมรวมไปอีกหน่อยนึง โอ้โห พี่น้อง เบิ่งเอา เบิ่งเอา เด้อ มาเด้อ มากินนำกันครับ ซุปบักแปบ ซุปบักแปบ ใส่น้ำปลาแดก น้ำปลาร้าครับ ซุปบักแปบพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อครับ เข้ามาเบิ่งให้กำลังใจ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยเด้อครับ เด้อ มาเด้อ ซุปบักแปบครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์กดติดตามให้เด้อครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ